ครับ สวัสดีครับ ผมพลาวุฒิ ชุมพิทักษ์พงศ์ครูกศน.ตำบลเสม็ดนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปานสินจันดำนะคะ ครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลแสนสุขค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ รายวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพนะครับ รหัสวิชาอช21002นะครับ ในระดับม.ต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บทที่1นะครับนะในเรื่องของการทักษะการพัฒนาอาชีพนะครับ ในเรื่องความจำเป็นในการฝึกทักษะเพื่อพัฒนาอาชีพนะครับ ก็จะมีในด้านของด้านเศรษฐกิจนะครับ ด้านสังคม และก็ด้านการศึกษานะครับ ด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ จากการแข่งขันทางธุรกิจเนี่ยมีการแข่งขันทางการตลาดสูง จึงเกิดการรวมกลุ่มนะครับ การค้าต่างๆ ดังนั้นการพัฒนาอาชีพเนี่ยจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาสินค้าให้สามารถเข้าสู่ตลาดการแข่งขัน และเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศนะครับ ในส่วนของด้านสังคมนะครับ ประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยนะครับ จะส่งผลให้สภาพของสังคมดีขึ้นนะครับ เช่นอาจจะปราศจากโจรผู้ร้ายต่างๆในสังคมนะครับ ในส่วนของด้านการศึกษานะครับ ถ้าเกิดครอบครัวนะครับ มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับ สามารถส่งบุตรหลานเนี่ยเข้ารับการศึกษาได้ตามต้องการนะครับ แล้วก็ เป็นเยาวชนที่ดีของสังคม มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ มีความสามารถในการประกอบอาชีพ จะส่งผลให้ เศรษฐกิจสังคมนะครับ มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ มาในเรื่องของความจำเป็นในการพัฒนากระบวนการผลิตนะครับ ก็จะมีเรื่องของทุนนะครับ แรงงาน สถานที่นะครับ ทุนเนี่ยหมายถึงปัจจัยนะครับ ปัจจัยก็คือเช่น เงินทุนหรือวัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆนะครับ เครื่องมือเครื่องจักร ซึ่งต้องศึกษาว่าทุนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ค่าขนส่งค่าแรงพวกนี้ถือว่าเป็นต้นทุนหมดนะครับ ในเรื่องของแรงงานนะครับ แรงงานก็จะมีในเรื่องของแรงงานคนนะครับ แรงงานสัตว์ เครื่องจักรต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการผลิตนะครับ ผู้เรียนเนี่ยจะต้องศึกษาและวิเคราะห์นะครับ การใช้แรงงานว่าใช้แรงงานคุ้มค่ากับทุนไหมนะครับ 3 เรื่องของสถานที่นะครับ ที่ดินทำกินหรือสถานที่ต่างๆ เช่น ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าสถานประกอบการต่างๆนะครับ 4 เนี่ยการจัดการนะครับ เป็นการนำทุนแรงงานและที่ดินสถานที่ไปบริหารการจัดการให้เกิดผลผลิตอย่างคุ้มค่าและได้ประโยชน์สูงสุดครับ มาในส่วนในเรื่องของกระบวนการตลาดนะครับกระบวนการตลาด ก็จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าที่เราผลิตขึ้นมานะครับในเรื่องของราคานะครับช่องทางการจัดจำหน่ายหรือ การส่งเสริมการขายนะครับผลิตภัณฑ์ก็คือเช่นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหรือที่แปรรูปต่างๆนะครับเช่นอาหารนะครับหรือนวดแผนโบราณอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ในเรื่องของราคานะครับการตั้งราคาสินค้าเนี่ยขึ้นอยู่กับต้นทุนการผลิตนะครับเช่นค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าเช่าสถานที่ค่าแรงงาน นะครับ ช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นการกระจายสินค้านะครับให้ไปถึงผู้บริโภคอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งมีหลายวิธีก็เช่นผ่านคนกลางนะครับการขายปลีกซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องพิจารณาความรู้ความสามารถการศึกษาศักยภาพของตนเองนะครับในการเลือกช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าของตนเอง นะครับ 4นะครับการส่งเสริมการขายนะครับเป็นการใช้เทคนิคหรือวิธีการให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักสินค้าของเรานะครับเช่น การจัดให้มีการชิงรางวัลนะครับหรือว่ามีส่วนลดซื้อ1แถม1อะไรประมาณนี้หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับเป็นการส่งเสริมการขายในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มาในเรื่องของความหมายและความสำคัญของการจัดการพัฒนาอาชีพนะครับการพัฒนาอาชีพเนี่ยหมายถึงการดำเนินการ เพื่อให้การประกอบอาชีพมีความก้าวหน้านะครับการพัฒนาอาชีพมีความสำคัญก็สรุปได้ดังนี้นะครับก็1นะครับเป็นการใช้ทรัพยากรในชุมชนให้เกิดประโยชน์นะครับโดยการนำมาประกอบอาชีพให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ2เป็นการขยายตลาดให้กว้างออกไปได้มากขึ้นนะครับ 3ช่วยเปลี่ยนรูปแบบ ของผลิตภัณฑ์หรือ ผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดได้มากยิ่งขึ้นนะครับ 4ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะครับตามที่ตนเองต้องการได้มากขึ้นนะครับ 5การพัฒนาผลิตภัณฑ์ช่วยเพิ่มปริมาณผลิตภัณฑ์นะครับและการดำเนินการ ด้านการตลาดนะครับสามารถดำเนินการได้มากขึ้นนะครับ 6ช่วยทำให้เศรษฐกิจของชุมชนดีขึ้น นะครับ ข้อสุดท้ายก็เป็นการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น และทำให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งตนเองได้มากที่สุดนะครับอาจารย์ปูครับในเรื่องของการวิเคราะห์ชุมชนเพื่อการพัฒนาอาชีพนะครับของเราก็ที่ทำมาเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาอาชีพเนี่ยให้ประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะครับขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์
SWOT ค่ะ
SWOT นะครับ
ใช่ค่ะ ก็ตัวย่อของ SWOT นะคะ ก็จะมีตัว S ตัว W ตัว O แล้วก็ตัว T นะคะ เดี๋ยวอาจารย์พราจะอธิบายนะคะปัจจัยทั้งภายในและภายนอกนะคะ ที่เป็นผลกระทบแล้วก็เป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยความสะดวกค่ะ
ครับในส่วนของปัจจัยภายในนะครับก็จะอยู่ในส่วนของตัว S หรือว่าจุดแข็งนะครับหรือว่า ตัว W เนี่ยจุดอ่อนนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของปัจจัยภายในนะครับ ตัว S เนี่ยของเราเนี่ยก็คือจะเป็นปัจจัยที่เอื้อประโยชน์ นะครับ เป็นลักษณะเด่นข้อดี ความสามารถที่เอื้อต่อประสบความสำเร็จนะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ มีความรับผิดชอบ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ นะครับ ก็คือตัว W เนี่ยคือจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนก็คือลักษณะด้อยข้อเสียนะครับ ปัญหาที่ส่งผลกระทบให้เกิดความล้มเหลว ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เช่นไม่กล้าแสดงออกนะครับ ชอบใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหานะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อปัจจัยภายในนะครับ ในส่วนของปัจจัยภายนอกอาจารย์ปูลองบอกนักศึกษาซิว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ปัจจัยภายนอกนะคะ ก็คือตัวย่อก็คือตัว O นะคะ ก็โอกาสนะคะ ความได้เปรียบที่เอื้อต่อความสำเร็จนะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นนะคะ การได้รับทุนการศึกษา หรือว่ามีผู้ใหญ่ที่คอยให้การสนับสนุนนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เอื้อประโยชน์กับเรานะคะ ส่วนปัจจัยที่ส่งผลกระทบนะคะ ก็คือตัว T นะคะ ก็คือเป็นจุดอ่อน เป็นอุปสรรคนะคะ อย่างเช่น เป็นความเสียเปรียบที่เอื้อต่อความล้มเหลวไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่นนะคะ ฐานะทางครอบครัวไม่ดี หรือว่าเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านอุปสรรคนะครับ
ค่ะ
แต่คือเป็นในส่วนของด้านปัจจัยภายนอก
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นหลักของการวิเคราะห์ SWOT นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ความพอเพียงนะคะ ก็หมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ทั้งนี้ก็คือต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผน การดำเนินการทุกขั้นตอนนะคะ การวางแผนปฏิบัติการก็หมายถึงเป็นการจัดทำแผนระยะสั้น 1-2 ปี โดยมีการวิเคราะห์สถานการณ์ การกำหนดวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของงาน หรือโครงการที่จะต้องทำ รวมทั้งทำรายละเอียดของการดำเนินงานไว้ด้วยนะคะ โดยต้องให้สอดคล้องกับแผน กลยุทธ์ ต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของการจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงก็คือ เหตุการณ์หรือการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นภายในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน และส่งผลกระทบหรือสร้างความเสียหาย ความล้มเหลว หรือการลดโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ อย่างเช่น การลงทุนใดที่มีความไม่แน่นอนในอัตราผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงก็จะสูงเช่นกันนะคะ ดังนั้นก็จะ อาจจะเกิดความเสี่ยงและ อัตราความไม่แน่นอนได้
เพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดการความเสี่ยงของเรานะครับ
ใช่
คือต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับ อย่างเช่นเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูก่อนว่า สามารถเป็นไปได้ไหมนะครับ เงินทุนเรามีไหมนะครับ ถ้าเกิดเราลงทุนไป
ใช่
จะเกิดความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดนะครับ เพื่อที่ อะไรนะผลกระทบนะผลกระทบที่เกิดจากการที่เราทำธุรกิจเนี่ยจะกลับมากับเรามากน้อยเพียงใด
ใช่ค่ะจะเกิดผลกระทบ ใช่ค่ะ
นะครับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดการความเสี่ยงนะคะก็จะหมายถึงกระบวนการในการวิเคราะห์ประเมินดูแลตรวจสอบและการควบคุม ความเสี่ยงที่เกิดสัมพันธ์กับกิจการหน้าที่และกระบวนการทำงานเพื่อให้ลดความเสียหาย ความเสี่ยงเนี่ยมากที่สุดนะคะอันเนื่องมาจากภัยที่ต้องเผชิญในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งหรือเรียกว่า อุบัติภัยนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์พลา
ใช่อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับนะเบื้องต้นก็ความเสี่ยงนะครับในการ
อย่างเช่น ใช่ค่ะ อ่า
ลงทุนหรือว่าทำอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูผลกระทบนะคะจากความเสี่ยงนะคะก็จะมีจำแนกออกเป็นด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน3ข้อนะคะก็คือความเสี่ยงต่อการดำเนินงานที่ขาดทุนความเสี่ยงต่อความล้มเหลวของนโยบายหรือโครงการความเสี่ยงต่อความเชื่อถือหรือความไว้วางใจนะคะความเสี่ยงต่อการดำเนินการที่ขาดทุนก็จะมีผลต่อกำไรและการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้บริหารนะคะ แต่ส่วนความเสี่ยงของต่อความล้มเหลวของนโยบายหรือโครงการเนี่ยนะคะก็จะส่งผลให้กับ พวก ระดับของโครงการนะคะที่เกิดความเสียหายของโครงการอย่างเช่นไม่มีการคำนวณจุด
คุ้มทุน
ใช่จุดคุ้มทุนนะคะต่อไปนะคะก็คือความเสี่ยงต่อความเชื่อใจไว้ใจนะคะความสำเร็จหรือความล้มเหลวของผู้บริหารนะคะก็คือเป็นการสะสมแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์พราวุธค่ะทำไมนะคะทำไมเราจึงต้องป้องกันความเสี่ยงคะอาจารย์พราวุธทราบไหมคะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ ก็ อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนนะครับว่าอย่างเช่น
อ่า
การป้องกันความเสี่ยงเนี่ยอย่างเช่นเราทำประกันชีวิตนะครับหรือว่าทำประกันรถยนต์นะครับ
ค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงแล้วก็ เออ ป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดแบบ
ค่ะ
เราไม่รู้หรอกว่าขับรถไปแล้วจะโดนรถชนไหมหรือเขามาชนเราหรือเราไปชนเขาเนี่ยนะครับเราทำประกันไว้เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับเบื้องต้นไว้ก่อน นะครับ
ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะพอสรุปได้ตามนี้นะคะข้อ1เลยนะคะเพื่อให้ผลดำเนินการของหน่วยงานเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้ข้อ2นะคะก็คือส่งเสริมความมั่นคงและความผันผวนของรายได้จะทำให้องค์กรจะมีการเจริญเติบโตนะคะข้อ3นะคะก็คือลดโอกาสที่จะทำให้เกิดความสูญเสียหรือการดำเนินงานได้ข้อ4นะคะ เพิ่มคุณค่าให้กับบุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนข้อ5นะคะเพื่อให้เป็นการบูรณาการกับการระบบงานอื่นที่ดีกว่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการแก้ปัญหาความเสี่ยงนะคะการแก้ปัญหาความเสี่ยงก็หมายถึงการทำให้สถานการณ์หรือสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยการที่คนจำนวนมากไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองหรือผู้บริหารไม่สามารถแก้ไขปัญหาหน่วยงานของตนเองได้ถึงแม้จะรู้สภาพหรือเป้าหมายอยู่แล้วแต่ไม่สามารถไปสู่เป้าหมายได้ทั้งนี้ก็เกิดอาจปัญหาอาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นนะคะหรือมีการสลับซับซ้อนคลุมเครือนะคะ ทีนี้เรามาดูปัจจัยนะคะก็จะมีด้วยกัน4ขั้นตอนนะคะ
ตาม
ตามผังนี้เลยเนาะ
ตาม ตามผังนี้นะครับขั้นตอนคือ
ใช่ค่ะ
ก็คือการแก้ปัญหาความเสี่ยงเนาะนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเราต้องระบุปัญหาก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
นะเราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาเราคืออะไร
ใช่
นะครับมาลำดับที่2คือสาเหตุของปัญหานี้เกิดจากอะไรนะครับนะเกิดจากอะไรที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับ
อืม
มาลำดับที่3คือขั้นการกำหนดจุดมุ่งหมายในการแก้ปัญหาเรารู้ปัญหาละรู้สาเหตุละเราจะ
ค่ะ
กำหนดจุดมุ่งหมายจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ
ค่ะ
นะถึงขั้นที่4คือขั้นกำหนดแนวทางการแก้ปัญหานะครับก็มันก็จะวนลูปอย่างนี้นะครับในการแก้ปัญหาความเสี่ยง
ใช่ค่ะเป็นวัฏจักรเลยนะคะ
นะครับ
ต่อไปค่ะหลักการบริหารความเสี่ยงก็คือจะประกอบด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน3อย่างด้วยกันนะคะอันดับแรกก็คือการวางแผนกลยุทธ์นะคะแล้วก็การวิเคราะห์ความเสี่ยงและการควบคุมความเสี่ยงซึ่งเราก็ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะทีนี้เราจะมาดูการจัดลำดับก่อนหลังนะคะว่ามีการกำหนดอย่างไรทำอย่างไรในการ ปฏิบัติ การบริหารความเสี่ยงนะคะโดยเรียงจากลำดับวิกฤตว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลังซึ่งเป็นขั้นตอนของการบริหารความเสี่ยงที่มีรายละเอียดนะคะสามารถนำไปใช้ในหน่วยงานได้จริงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้จบกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ในบท ที่1 2 3เนาะนะครับของเรานะครับในวิชา
ใช่ค่ะ
ทักษะการพัฒนาอาชีพนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็เราสองคนก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ลาไปก่อน
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ